ว้าว Amazing แต่คนไทยมองข้ามแต่ฝรั่ง import ตีตั๋วเสียเงินเข้ามาเที่ยวชม งานประเพณีเผาเทียนเล่นไฟลอยกระทงจังหวัดสุโขทัยจัดงานย้อนยุคไป เจ็ดร้อย กว่าปี มีอะไรบ้าง สาวงามมี แต่งตัวย้อนยุคไปเลย นึกว่าอเจ้ามาเอง จุดพลุอลังการมีแหมงบเขาเยอะจริงๆนะสุโขทัยตลาดย้อนยุคใช้เงินเบี้ยมี อารมณ์ว่าเราย้อนยุคไปสมัยเก่าร้านอาหารการกินเสื้อพงเสื้อผ้ารวมกันกว่า ห้าร้อย กว่าร้าน อร่อยทั้งนั้นราคาย่อมเยาเดี๋ยวอาต๋องยุแยงพาไปดู Let's go โอ้โหไทยแลนด์ ไปลุยกัน
สวัสดีครับพบกับอาต๋องยุแยงนะฮะวันนี้อาต๋องยุแยงมีคอนเทนต์ดีๆนะครับพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวชมงานประเพณีลอยกระทงอลังการงานสร้างที่สุโขทัยนะครับอยู่เราไปดูสาวๆครับแต่งชุดโบราณโบราณนะฮะแล้วเขาจะมีแสงสีเสียงจุดพลุใหญ่โตมโหฬารเลยนะฮะแล้วก็มีนะฮะไปแลกเงินเบี้ยไปซื้อของกินกัน เงินสดนี้ใช้ไม่ได้นะต้องแบบเหมือนย้อนยุคไปเพื่อนๆไปยุคเก่าๆอ่ะเดี๋ยวอาต๋องพาไปชมตามมา let's go ตอนนี้นะครับอาต๋องยุแยงก็อยู่หน้างานแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าจะอลังการงานสร้างขนาดไหน let's go เฮ้ยรู้สึกว่าเขาจะมีช้างด้วยนะของขายเยอะมากนะ แอมเบียร์นะ เนาะ เฮ้ยเราดูเขาแห่ขบวนดีกว่าเว้ย เฮ้ยแจ่มเอาเรื่อง น้องเดินอย่างนี้เมื่อไหร่จะถึงครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ไหมเดินเดินข้างน้องเขาเลยนะ น้องอันนี้เป็นชุดแบบประจำเมืองสุโขทัยป่ะ
เออเป็นประจำเมืองอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ
อ๋อศาสนาอะไร
เป็นชุดกุหลุยซุ้มค่ะของแบบเป็นเหมือนประเพณีชาวไทยพวนอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อเล่นเหรอคะ
ชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อการ์ตูนค่ะ
ชื่ออะไรนะ
การ์ตูนค่ะ
การ์ตูน หนักไหมครับ
หนักมากค่ะ
หนักมาก <laughs> บรรยากาศร่มรื่นนะไม่ร้อนกว่าที่แรกคิดว่ามาสุโขทัยจะร้อนนะไม่ไม่ได้ร้อนมากมายนะ อันนี้เขาเรียกชุดอะไรน้อง
ครับผมอันนี้จะเป็นชุดเอ่อล้านนาศรีสัชนาลัยนะครับเป็นชุดไทยพวนนะครับผสมกับความเป็นสุโขทัยครับ
อืมสวยงามมากอันนี้ยังเรียนอยู่ไหมครับ
เรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนอะไร
เรียนอยู่ค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
ครับผมสวยงามมาก เราไปดูตลาดไอ้ที่ว่าเขาแลกเบี้ยกันดีกว่าย้อนเวลาไปเหมือนสมัยสมัยก่อนเมื่อก่อนเงี้ยนะสุโขทัยไอ้น้องเป็นคนที่ไหนนี่ผมคนสุโขทัยสุโขทัยแรงใต้นิดๆเหรอกระทงกระทงหลงทาง ตอนนี้ก็อยู่ตลาดแลกเบี้ยนะเดี๋ยวเราไปดูข้างในดิว่ามันจะเป็นเหมือนแบบย้อนยุคไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูไปนะเฮ้ย หรือเรากำลังจะแบบทะลุไปอีกมิติหนึ่ง หรือเปล่า อ๋อเจ้านี่เราเหมือนแบบลอดอุโมงค์แบบข้ามเวลามา
นะคะ
แลกเบี้ยสักร้อยครับ
ได้ค่ะหนึ่งร้อยนะคะ
ครับดูนะเพื่อนๆเบี้ย เฮ้ยย้อนยุคมาแบบ เหมือนแบบเรามาเรื่องทวิภพป่ะหนึ่งร้อยก็จะได้ อันนี้ อันนี้สิบบาท อ๋อถ้าเป็นเงินอย่างนี้เขาเรียกอะไรนะ พดด้วงอันนี้ยี่สิบบาทสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าถุง ถุงอีกสิบบาทถุงนี่มันแลกคืนได้ไหม <laughs> เอาละฮะโอเค โอเคไปเราไปอุดหนุนชาวบ้านกันเฮ้ย ไอ้ทิศตอนนี้ข้ามีเบี้ยแล้วเดี๋ยวเราไปหายาดองกินกัน ตามข้ามา เฮ้ยเราลองน้ำมะพร้าวก่อนไหมพี่เอาน้ำมะพร้าวสัก แก้วหนึ่งครับเฮ้ยใช้เป็นเบี้ยจริงๆนะเขาจ่ายเป็นเบี้ยนะยี่สิบบาท สมัยก่อนก็ใช้อย่างนี้จริงๆนะเพื่อนๆรู้เปล่า สมัยสุโขทัยเมื่อก่อนก็ใช้อย่างนี้นะยี่สิบใช่ไหมพี่ ไม่ต้องทอนทิปโชว์ป๋าโชว์ป๋าไม่ต้องทอนเฮ้ยสมัยก่อนมีหลอดไหมวะไม่น่ามีนะ <laughs> อืมน้ำตาลขึ้น <laughs> เบาหวานกำเริบเฮ้ยอร่อยอร่อยเพื่อนๆตามมากินอะไรไหมครับตากล้อง
ยังยัง
ยังเหรอพี่ถ้ามามาโขทัยเราต้องกินอะไร
ก็ต้องก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ไอ้ที่ว่าเขาใส่น้ำตาลปี๊บข้างบนป่ะ
ใช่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 ที่มีซอสพริกด้วย
เอาแล้วทำไงเบาหวานขึ้นทำไงวะเนี่ย <laughs> หยอกหยอก
ที่นี่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วพี่ของหวาน
ของหวานนะ
เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่อยู่แล้ว
อ่าเดี๋ยวผมเดินเที่ยวก่อนนะครับ
ได้ครับเชิญยินดีครับ
ตามมาตามมาครับผม
รับอะไรดีคะ
ขายยังไงครับ
ชุดละสี่สิบบาทค่ะ
เฮ้ยนี่น่ากินอ่ะ
ถุงทองค่ะ
ถุงทองนี่เป็นหมูเปล่าครับ
เป็นหมูค่ะ
สักชุดหนึ่งครับ นี่นะขนมขนมโบราณ ถุงทองอันนี้แบบแต่งตัวแบบย้อนยุคเลยนะฮะ เห็นแวบแรกนึกว่าอเจ้า
อ๋อเจ้ากับบ่าว
<laughs> เฮ้ยจ่ายตังค์เขายังวะเนี่ย ยังใช่ไหมแม่โอนได้ไหมครับ
โอนได้
<laughs> เอาเอาไหนบอกว่าที่นี่ก็เป็นเมืองเก่าแล้วย้อนยุคแล้วนี่เราต้องจ่ายเขาเป็นแบบนี่นะฮะ เฮ้ยเขาเขาเอาจริงเอาจังกันนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าแบบ นี่นะฮะเอาไปครับ พอเราลอดอุโมงค์ที่ว่าทางเข้ามาก็เหมือนต้องใช้เบี้ยหมดเลยนะงานมีอีกหลายวันเลยนะวันวันนี้ก็วันที่สิบแปดนะที่ว่าอาต๋องมานะฮะ มีถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะครับแซลมอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับตอนค่ำๆเราจะมีแสงสีเสียงนะฮะที่แบบ อลังการจุดพลุนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
นั่นแหละฮะประเพณีจัดงานลอยกระทงของจังหวัดสุโขทัยงานเริ่มตั้งแต่ สิบแปด พฤศจิกายนถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สิบ วันเต็มๆนะครับถ้าทุกท่านอยากมาก็เชิญเลยครับสนุกมากมาย้อนยุคด้วยกันครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าถูกใจแน่ๆก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดติดตามให้กับอาต๋องด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ไม่เจ็บไม่จนนะครับจากอาต๋องยุแยงครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย